แดน
น็อกหนึ่ง
เป็นโฟกัส
ต้องลงมือ
น็อกน็อกน็อก
สวย
หาจะดี เสียงอะไรดังตึ๊ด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 วะ
เสียงอะไรวะพี่
เสียงอะไรวะพี่
โชคดี
ไปเจอ
อะไรวะ
รถหน้าโบสถ์
รถหน้าโบสถ์
มึงมีปะ
เออกูไม่เห็นรถเลยวะแถว
นี่เดี๋ยวไปรับอะ
เออมารับหน่อยมารับหน่อยไม่เห็นรถเลย
ไม่กูก็แจ้งไปแล้วว่าขวามีตัวนึง
เออกูรู้แล้วไอ้ตอนนั้นน่ะกูปาระเบิดแล้ว
ไอ้ขวาพี่อ่ะผมคิดว่าแม่งอยู่หลังกำไอ้นี่เว้ย
ไอ้นี่เว้ย
หลังไอ้อะไรวะ
ไม่กูมึงไม่เห็นอันอันมี่กูหรอกกูอันมี่มาใกล้ๆเลย
กูปาระเบิดไปหลังสังกะสีแล้ว
ก็พี่ยังมี
กูก็บอกอยู่ว่าหลัง
สีอ่ะ
สีอ่ะ
ไอ้สังกะสีมันขยับไปหลังรถเว้ยพี่โก้
พี่โก้
มันไม่ได้ขยับไปหลังรถมันอยู่หลังเนินตรงนั้น
มันมีตัวหลัง
มันมีตัวหลัง
ใกล้
ใกล้
เออมันอยู่ตั้งแต่แรกเลยให้มันเคลียร์ๆไป
กูจะมากูอ่ะมันบอกขวาแล้วกูนึกว่าอยู่ในตึก
มันเป็น timing ไอเบียร์เรามาเลย
มันมันมันไม่ มันอยู่แค่หน้าเนินอ่ะมึงมึงว่ามึงไม่ควรจุบแล้วเว้ยกูนึกว่ามันอยู่ในตึก
กูไม่รู้ด้วยซ้ำมันอยู่ตรงไหนไอ้เหี้ย
เออ
กูคิดว่ามันยิงกูไอเบียร์จากตึกอิฐด้วยซ้
กูก็เลยจะไปจอดหน้าหน้าเนินให้เว้ยแม่งโผล่มาช็อกเลย
ำถ้ากูรู้ว่ามันอยู่หน้าเนินที่มึงวิ่งไปจอกูวิ่งไปกับมึงแล้วกูคิดว่ามันยิงอยู่ตึกอิฐถ้ามันดันออกมากูเห็นเนี่ยกูก็เลยเลือกไป
แล้วไม่งั้นเออ
ไม่งั้นเออมันจะพูดว่าทำไมว่าชุบได้วะพี่
บอกว่ามันเหลือน้อยแล้วอะไรเงี้ยคนมันจองหมดแล้วแถมคิวเต็มหมดเลยเลยให้ไปดูพัดใหม่ทีเดียว
มีรถทั้งหมดสามคันนะใครขาดอะไรบ้างนะตอนนี้
มันไฟไหนวะ ตามกูมาขึ้นเขาเลยมั้ย
ไปตามเลยตามไปโก้เลยตามไปโก้เลย อ่ะ
ไปก่อนแล้ว
ไปก่อนเลยเหรอมึงไม่เช็คเลยเหรอหรือมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวไปเช็คใกล้ๆเอา
กูทีมฝั่งเดียวกับโก้นะพวกมึงสองคนทีมด้วยกันนะ buggy drop อยู่คันหนึ่งนะทางซ้าย กูที่บ้านหน้านะ
เฮ้ยเจอกล่อง กูเจออะไรก็ไม่รู้มาขุดได้
เฮ้ยมีมีคนเปิดประตูไปแล้ว ระวังบ้านฝั่งตรงข้ามด้วย
อะไรวะพี่ก็กล่องฟูดใช่ไหม
มีหีบปริศนาเฉยเลยวะเออ
ตู้เปิดไปแล้วนะที่เนี่ย
อืมเอ้ยมีมีรถกำลังขับขึ้นเขาทางซ้ายมือเราอะ
ขอเห็นแล้วกำลังมาทางนี้
มันเลี้ยวมาว่ะพี่
โอ้โห
เต็มคันว่ะ
จอดเอา buggy
มันจอดก็
อันนี้จอดจอดเอา
จอดเอา buggy
buggy
ยิงได้ปะ
มันวิ่งอยู่ตัวนึง
เข้าหัว เจ็บมันลงจากรถ
น็อกน็อกอีกน็อกอีกน็อกอีกหนึ่งน็อกหนึ่งเหลือสองตัว
น้อยปาปาปา
ไปไปกูอ้อมให้
ไอดีไอดีขึ้นขึ้นไปกับกูดิ
ปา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 เฮ้ยไปไปดาเซียคันนึงไปดา
ไปไปไป รอบทวอล์กหน้า
เออกูไปกูไปกูไป
เซียคันนึง
ดีขึ้นหัวไป
ไปตรงนี้สามคนตรงที่มันมาสามคน
เออกูเลี้ยวกูเลี้ยวอยู่ กูขึ้นยิงฟรีอยู่
ขวาจอดหน้าเนินนี้พอจอดหน้าเนินนี้พอ
กูจอดกูจอด
โอเคจอดหน้าเนินนี้พอ
มันมีรถอะขับขึ้นเลยไปแล้วไอ้ buggy
ไอพี่โก้
Enemies ahead!
ขอกลับไปไกลแล้ว เดี๋ยวตัว
สามให้
สอง
พอพอพอกลับกลับกลับ
ตัวตัวไกลมันกลับไปฝั่งนู้น แล้ว
Enemies ahead!
อ่าอ่าปล่อยปล่อยปล่อย
ตรงไหน
กลับเข่าเราอ่ะเข่าโพมันกลับไปแล้ว
กลับเขาเราพี่
เฮ้ยพากูไปดูของหน่อยเดี๋ยววันนี้
มึงจะเอาของไหม ไปไปไปเดี๋ยว
ไปเลยเก็บเก็บเผื่อ
เอา
กูโคบ
กูด้วยเก็บ
เอาเอา
บอลให้
ลูกเขียวมาเผื่อกูด้วยเดี๋ยวกูคุมพื้นที่รอ
กูอยู่กับมึงไง
ไม่ไม่ไอไอเบียร์อย่าเพิ่งไปมึงมาโคบให้ก่อน
อ้าว
มึงขึ้นไปบนเขาโคบให้ก่อน
ต้องเก็บดิ
งั้นเก็บเลยเดี๋ยวกูไปเก็บ
ไกลไอ้โดนยิงวะนั่น
กลับมาพื้นที่แล้ว
เฮ้ยดีอยู่บนเขาไปเลยเขามันอยู่กลางวง
อุ้ย
ไปเล่นหลุมไหมอ่ะหลุมหลุมเอ้ยไปเลยไป
โอเคโอเคได้
ไปเลยไปเลย
เลยไปเลยเข้ากลางวงเลย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเอิญขับ กูขับให้
เข้ามานี่เลยมาเข้ามา
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอิ
เลย
ไอ้หัวจะแดนไอ้สัส
ญโดน เออกูขับให้อยู่เพื่อน
ไม่อย่านะ
ออกได้ออกได้
อย่านะ
อย่าดอไอ้โก้กูต้องพักเติมเลือดให้เอิญก่อนวะ
อย่านะไอ้เหี้ย
เอิญเติมเลือดก่อนเร็วไม่ได้ไม่ได้เอิญดอกเดี๋ยวล้ม
เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
มึงขับมาก่อน หน้ากูยังไม่เจอใครมึงจะ
ไปไปไป ไปเลย
ใจเย็นดิเฮีย
เย็นไปหัวปิงปอง
กูเสียวไอ้เอิญโดนดอก กูขับตามลายมึงเลยนะ
เออพี่ไม่มีใครเลยตรง นั้นใครเลยตรงนั้น
Watch out!
โก้ยิงโก้ยิง
โอเค
ไปต่อเลยไปต่อเลยไปนี่เลย
มันเข้ามันเข้า ไม่เข้าพี่ไปต่อ
เข้าไหน ไปต่อเบียร์เบียร์ไปต่อ
เออได้ยินแล้วพี่
เออได้ยินแล้วพี่
ป่าป่ากูมาถึงแล้ว มึงจะเล่นแบบไหนสองสองวะหรือสี่
ไม่รวมกันก่อน
โอเค เฮ้ยมีรถกำลังขึ้นมาโก้ buggy กับ
โก้มัน buggy มาตัวเดียวพี่เอา
เฮ้ยมี
เอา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 
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ไม่ไม่มันมีมันมีรถใหญ่ตามมา
ผมโทษโทษ
ดีเลยครับหัวดิ
มันขับออกมันขับออก
มันเหมือนหนีมันหนีมันหนี
ดีมาดิเดินได้
พี่โก้เดินเอา buggy หน้าผม
นี่มี buggy อยู่ใต้ตีน
เอา buggy หน้าผม
เอา buggy เอา buggy นะหนึ่ง buggy นะ
buggy ใต้ตีนดิฟอยู่
ตายตายเอ้ยเชี่ยกูตก
ขวาใกล้มีไปเก็บรถดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงมีดาเซีย drop อยู่ด้วย
น็อกน็อก
สวย
ตัวจะน็อกตัวจะน็อกเจ็บมาก
น็อกสอง
เอาป่ะพี่โก้
กูไปไม่ได้นะ
มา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 พี่พี่เข้า
ไปเลยมึงไปสามเลยเดี๋ยวกูเล่นโค้เองมึงไปสามเลย
เข้าขวาไปยิง
พี่โก้มาพี่โก้มา
ไปขวาเลยเดี๋ยวกูโค้ให้
โอ้รถดิฟว่ะมึงไปกันเลยกูไปไม่ได้แล้วรถกูมันล้อแตกเออกู
หน่อยรถกู
รอก่อนรอก่อน
ไม่ทันแล้วเบียร์
กูโค้อยู่กูโค้อยู่
ว่าช้า
เอาพี่
ไปขึ้นไม่ได้
รถเราล้อแตก
ล้อแตก
ถอยเถอะเบียร์ไอ้เหี้ยเบียร์
เออรู้แล้ว
ถอยเลยก็ได้งั้นอ่ะ
ไม่ตอนพวกกูมาไม่มีไม่มีใคร
เฮ้ยเหี้ยเรียบร้อย
กูเลย
โอ้โหกูตายแล้วด้วยสองไม่ได้เอิญชุบไม่ได้เฮียเฮ้ยต้องรถมาบัง
สโมกดิสโมกดิ
Marked a location.
รอขอ thank you thank you
ปั๊มยาไปปั๊มยาไป
กูสโมกปิดรถก่อนขึ้นไปหาที่แอบเลยเดี๋ยวกูเก็บรถให้
มันจะข้ามมาขวาแล้วขวาแล้ว
ตัวใหญ่วันโก้
หนึ่งพี่
ใจเย็นพี่ใจเย็นผมใจเย็น
อ๋อเห็นแล้ว
มันออกไปแล้วปะ
ใช่ใช่
มันอยู่ขวา
เออกล้องงั้นเล่นของสองสองไหม
ออกมามาฟ้า
ให้กูเล่นฝั่งนู้นไหม
อ่ะมึงฟังกูนะห้องน้ำเนี้ยมีคนคนเดียว
อ่าแล้วไงต่อ
มันมันไม่เอายากพี่ซ้ายมันยิง
กูบอกเฉย
อ่าแล้วกูถามเนี่ยให้ให้กูไปเล่นสองคนตรงนี้ไหม
ๆไม่ไม่เอามันอยู่นอกวงอันนั้นน่ะ
เออโอเค
เสียงเมื่อกี้ระเบิดอ่าใช่
เฮ้ยคันนี้แตกแล้วนี่หว่า
น้ำมันหมดว่ะ
ล้อแม่งแตก
ล้อแม่งแตก
เฮ้ยมันขับ
มันขับ
Enemies ahead.
ขับออกหมดแล้ว
ขับออกหมด
ระวังระวังดีพีนะเว้ย
ไอ้ฝั่งซ้ายแม่งยิงกูได้ไงวะเฮ้ยขวาบวกกันว่ะ
เออ
ไอ้ดีซ้ายอยู่ไหนวะ
ซ้ายอยู่ไหนวะ
มากับกูคนหนึ่งได้ปะ
ครับอะไรนะไปกับพี่เหรอ
มันจะไปยังไง
จะไปยังไง
ไปก็ได้
อืมรถกูพังไอ้สัตว์เรียบร้อย
เบียร์ยิงไม่ได้มันจะยัดกัน
มันเจ็บ
เดี๋ยวกูไปกับพี่โก้เอง
มึงไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ตายเลยตายเลย
มันโดนไปสาม
ไม่กูงง
ตรงนั้นน่ะเหลือแค่สองตัวนะโก้โฟเอเวอร์
โฟเอเวอร์
มาโดนซ้ำไป
มาโดนซ้ำไป
น็อตพิษอะ
น็อตพิษอะ
ไม่ละ
ผมวิ่งมา
กูกันหลังนะเบียร์ไปเติมเพื่อนเถอะเดี๋ยวกูกันหลังเอง
เออเออโค้งให้หน่อยนะเอิญกูวิ่งไปเลย
วิ่งไปเลย
เออเหี้ยไม่เอาไม่ ไม่มีรถแล้วนะบอกเลยเหลืออยู่คันเดียว
กูอยู่ที่กูคันหนึ่ง
อยู่ในห้องน้ำป่ะพี่โก
ไม่รู้มึงส่องเห็นปะล่ะอ๋อมึงจะเห็น
เมื่อกี้เหมือนเห็นเหี้ยแวบๆอยู่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
มันอยู่หลังห้องน้ำ
มันอยู่หลังห้องน้ำป่าวะ
ให้ผมเล่นเนินต่ำ
ผมเล่นเนินต่ำ
แต่แม่งห่าง
แต่ไม่ห่างว่ะ
กูอยู่ไกลจากพวกมึงมากเลยนะ ให้ไปรวมเลยไหม
ไม่ไม่ไม่
มึงมึงมึงมีรถป่ะวะ
เอ้า
ไม่มีกูไม่มี
มาเหรอ
เออผมมาไงทำไม
งั้นไอ้ดีเฝ้าตรงนั้นไว้ก่อนนิ่งเลยนิ่งเลยอย่าโผล่
อ๋อนอกหลังห้องน้ำอ่ะ
ถ้ายิงน็อกได้
ถ้ายิงน็อกได้ยิง
เออยิงน็อกแล้วชาร์จเลย
น่าจะเหลือแค่ตัว
น่าจะเหลือแค่ตัวเดียวต้องโดนซ้ำเลยตัว
เจอแล้ววิ่งกันอยู่ตรงนี้
มันยิงคนอื่นเหรอ
มันยิงน็อกกว่า
ผมยังไม่เปิดจุด
จีป่ะ
ใช่มันยิงเคลจี เฮ้ยนั่นน่ะโผล่ห้องน้ำมาตะกี้
อยู่หลังห้องน้ำหรือว่าอะไร
ไม่มันโผล่ออกจากห้องน้ำมาจ้ะ เอ้าวงกลับหา
มีเนตสี่ลูก
มันไม่มีใครหามึงหรอกดิแต่กูการทางนี้เองนิ่งเลยนิ่งเลย
รถตรงนี้เคลื่อนแล้ว กลับได้ก็ดีดี
กระสุนจะหมด
ไม่ที่เอดี้มันเล่นยากเว้ย
ตรงนั้นมุม
ตรงนั้นมุมมัน
ไม่มีหลบ
ไม่มีหลบเลยพี่
จะเอามาสักตัวก่อนไอเนี่ย
แต่ถ้ามันน็อกพี่ควรชาร์จแล้วเว้ย
กูเจอตัวดีพี
อ๋อนี่นี่ตรงนี้มึงยิงได้เนี่ย
ตรงไหนพี่
ตรงไหนพี่
ตรงตรงเนี้ย
หลบแล้ว
พี่เห็นตัว
อืม เหมือนมันจะไม่ให้มาหาเราด้วยว่ะที่ตรงตรงหน้าเรา
พอผมเห็น
ไปอยู่ในวงนะ
จะให้ผมยิงไว้
ให้ผมยิงไว้
ยิงได้ก็ยิง
ยังเห็นเจ็บปอด
ข้ามคอรถ
พี่โก้มันขอรถ
โก้มันขอรถเรา
เก็บรถ
พี่สวนแม่งดิ
พี่สวนแม่งดิ
จะน็อกจะน็อก
เฮ้ย
เออมันบวกกับคนอื่นแล้วไป
เฮ้ยมันบวกกันแล้ว
มันน็อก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 
อ้าวกูแจมเลยปะเนี่ยกูมองไม่เห็นนะเว้ยกูยิงได้แต่บนเขา กูยิงได้แต่บนเขานะหลังกูจะเข้ามาตอนไหนก็ไม่รู้
พี่โก้ขึ้นเหรอ
ตัวขึ้น
ลงล่าง
ลงล่าง
พี่โก้อยู่
เฮ้ยมันยังอยู่
ล่าง
ก็เราขึ้นหัวมันยิงฟรีป่ะ
ยิงฟรีป่ะ
ผมเดินนะผมเดินนะ
เดินนะเดินนะ
มัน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 มีขวาอยู่เบียร์
มันมีมันมีคนนึงอยู่ในป้อมนะ
ผมไม่ได้หลุดไปไกล
ฮัลโหลมันมีคนนึงอยู่ในป้อมนะใช้ ดี พี กูโดนยิงมาเกือบแดน
น็อกหนึ่ง
ขวามีนะ
โอเค
มันล้มอีกหนึ่งมันมันล้มมันล้มอีกหนึ่งนะ power อ่ะมันโดนพวกมิดยิงเนี่ยมันยิงกับมิดอยู่เนี่ย
โคลตี้กันพี่
ที่กันพี่
คนละ
อ้าวเหรอ
ที่
เออ
ชุดเด็กเหรอ
ขยับรถ
ตัวรถเรียก
ตัวรถเนี่ย
เฮ้ยมัน
มันน็อก
โดนล้ม
น็อกน็อกน็อก
น็อกน็อกน็อก
ขวาน็อกเข้าเหลือตัวนึงพี่นอนอยู่นอนอยู่
นอนอยู่นอนอยู่
เฮ้ยเอิญชุบได้เอิญ
หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือข้างล่างใต้ตีนพี่โก้
ใต้ตีนพี่โก้
ใต้ตีนน็อกหนึ่งนะ
น็อกหนึ่งนะ
น่าจะเหลือตัวเดียวข้างล่าง
ตัวเดียวข้างล่าง
ดูให้หน่อยเอิญเดินดูดิ
เดินดูดิ
เหี้ยให้กูเติมไหมนะ
ไม่ต้องดีอยู่งั้นไปแหละ
กูไม่มีกระสุนเลยนะฝากเก็บด้วย
ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งพี่
ผมมองไม่เห็นนะ
พอพอพอได้แล้วพอได้แล้วพอ
ผมขอไปเก็บของก่อนไม่มีหมวก
เออไปไปเก็บของ
ไอ้นี่ยังไม่มีคนนะที่เนี่ย
มาเก็บของเฉยๆเดี๋ยวกูกลับแล้ว
มาร์คเหลืองไม่มีคนนะ
ตรงนี้มีรถนะพวกมึงเอาได้นะ
โอ้โหไม่มีหมวกเหมือนกัน
กูก็ไม่มีหมวก
กูก็ไม่มีหมวก
มันตารถออกแล้วเอิญ
ตารถออกแล้วเอิญไป
มามามากลับมา
กลับอยู่กลับอยู่
กลับอยู่กลับอยู่
ของมันเหลือเยอะปะ
ไม่เยอะนะพี่
ไม่เยอะนะพี่ของลูกเขียวก็น้อย
ลูกเขียว
เราไม่เก็บไม่ได้
มันมีสามศพป่ะพี่โก้
รถอยู่ด้านล่างนี้เก็บดิ
โอ้พี่รถรถตัด
พี่รถตัดหมดแล้ว
ใช่เหรอมอไซค์ในนี้มีเอิญ
มอไซค์มาก็ได้มา
ฝากเก็บกระสุนให้ได้ไม่มีเลย
ไม่มีวันนี้กูยังมีห้าสิบเลย
กูไปเก็บไม่ได้ตึกเอ้าเรียบร้อย
ไอ้มอไซค์หัวข่วยเข้าหัวกูด้วยเหรอ
ล้มล้มล้ม
Watch out!
ตรงนี้ล้มตรงนี้ล้ม
ถึงที่ดีแล้วนะ
ที่ดีแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วไงเฮ้ยเฮียนอนก่อนหน่อยสัตว์
สมองไปก่อน
ไอ้มาร์คเหลืองไม่มีคนนะ
เอิญพร้อมแล้วบอก
อ่าพร้อมแล้ว
เรามาโดดลง
ไปเลยปะ
ป้อมแล้ว
เอายังเดี๋ยวสมองให้ลูกนึงอ่ะไปไปไปเลยก็ได้
อยู่ป้อมซ้ายตัว
ป้อมซ้ายตัวหนึ่ง
ป้อมใหญ่ตัวนึง
ป้อมใหญ่
กระสุนเขียวมีแบ่งให้ปะ
ไอ้มาร์คเหลืองไม่มีคนนะเว้ย
ชัวร์ปะล่ะ
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ก็เข้า
มาพาไปก็
ไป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 เดี๋ยวไปไป
โอ้โห
โอ้โห
เฮียโอ้โหว่าเราตายเบียร์
ผมว่าเราตาย
ว่าเราตาย
ถ้ามันออก
ถ้ามันออก
อ๋อ
อ๋อ
ไปเถอะเฮีย
คนไปสักที
ไปได้
ก็วิ่งมาเลยพี่
อืม
ท่านจะมีก็คือพวกที่แอบอยู่ เบียร์ขับออกขวาเลยเบียร์ขับออก
ไม่ไม่ขับซ้ายพี่
ไม่มึงควรขับออกขวาไว้เพื่อนอยู่ขวา
ลองเถียงกัน
ขับไป
รอคนชน
พี่ดีขยับรถดิ
กระสุนไม่มีว่ะ
เฮ้ยผมขึ้นไปเก็บ airdrop ได้ป่ะพี่
ไอ้ดอกไอ้บอลโก้
ใครโค้ชให้หน่อยดิ
ไอ้โค้ชให้หน่อยดิ
มึงก็แล้ว
ตรงนี้มีตรงนี้มี
ถ้ามึงจะเก็บก็บอกเพื่อน
โค้ชให้หน่อยโค้ชให้กูหน่อย
โค้ชให้กูหน่อย
สู่ไปนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
airdrop อยู่ไหน
ไม่ไม่เดี๋ยวผมวิ่ง
ไม่ไม่ผมวิ่ง
วิ่งดู
วิ่งดู
น่าจะรอดอยู่
กระสุนเท่าไหร่ดีเมาดิ
อ่า drop เลย drop เท่าไหร่ก็ได้
เดินหันมองหน่อย
เก็บเกาะก่อน เกาะกูเพื่อนไอ้สัตว์ drop drop
กูไม่ได้หันไปดูมึงไอ้เบี้ย
มี airdrop บิว
บิว บิวอะ
ใครจะ
สุดอะไรวะ
ถ้าจะเล่น
ปืนเขียว
ขับมาหาเรา
กูมีร้อยร้อยเดียวไอ้ดิอ่ะมึงเอาไปคนละครึ่งไปกูใช้เจ็ดสิบ
เป็นฝั่งพี่โก้หน่อย
ไปไปโฟกัสกับไอโก้หน่อยคนนึง
อ่ามาแล้วมาแล้ว
มากระสุนไป
ลงมาแล้ว
ดอกให้ละ
ไอเอิญมาเอากระสุนคืนไป
อ่ะกระสุน
ปล่อยปล่อยสักทางหนึ่งไหมให้มันเข้ามาเพราะรับทุกทางไม่ไหววะแบ่งเสร็จแล้ว
มีน้อยนะสี่สิบเจ็ดสิบ
เอามามาเอามาเอามาเอา
เล่นโกดังสามเบียร์ไป
โกดังเล่นสามเลยเหรอ
อะไรนะ
อะไรนะ
เล่นมาส้มหนึ่งไปเล่นด้านล่างหนึ่ง
เล่น
เออ
เอาโกดังสามคนเลยวะ
เล่นโกดังไง
ไม่เราอยู่อย่างเงี้ยแหละเอิญถูกแล้วโซนเราอ่ะ
ได้
โกดังมันอยู่อยู่เยอะไปก็
กูรอเนียนยิง
กูรอเนียนยิงฟรีนะเปิดกิน
เหมือนด้านบนกัน
นั้นบน
ถ้ายิงโดนหัวกูกูก็แดนแล้วเนี่ย
ตัดกันอยู่
โอ้โห
เขาเก่าเรามาแล้วเขาเก่าเรามาแล้วอืมเขาเก่าเรารถชิป
ตรงที่ไอเบียร์ถ้าโดนชิด
น็อกน็อก
เล่นยากนะเว้ยเบียร์
Watch out!
ปิดได้ปะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องสนใจทางไอเอิร์ธมันคนละทางกับมึงเลยเบียร์โฟกัสทางเราก่อน
เออโฟกัสได้อยู่
เบียร์ไปเนียนในห้องน้ำไหมเบียร์
Marked a location.
ต้องผม
มึงมึงถ้าโดนชนนี่คือเล่นไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรครับผมเล่นได้อยู่
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมเน็ต
เออตอนมีสามกูหันรถออกก่อน
ฝั่งนู้น
ดีมาเล่นมาเล่นขวานี่ดิดิมึงออกจากโกดังนั้นมาดิอยู่ไปไม่มีประโยชน์แล้ว
เล่นขวาไหน
นี่ยังไง
นี่ไงห้องน้ำ
Enemies ahead! Watch out!
ไม่ก็เล่นกำแพงนี้ก็ได้กำแพง
Watch out
เราก็รอคนมาชนฝั่งนี้ก่อนเออมันต่อมาหากูนะเขาวิ่งบอกอ่ะ
ใครโอเคมันส่องหาพี่อ่ะ
แต่พี่นิ่งอยู่รอถ้ามันชนได้
ผมไม่เห็นว่ะมันมันมีต้นไม้บังอยู่อ่ะในมุมผมอ่ะ
เออกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่มุมกูเห็นได้อยู่
กูอยู่กำแพงนั้น
จ่อเลยพี่อย่าให้มันมาให้มันเดินดีกว่า
ช่วยอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะเว้ยกูอยู่ตรงเนี้ย กูเป็นตัวเนียนนะถ้าเล่นแบบเนี้ย
เอาเลยเออเล่นเลย
แต่จริงๆมันมาจอดหน้าเนินก็อยู่ได้นะพวกพวกมันเนี่ย เฮ้ยมีรถมาจาก
ก็ปล่อยมันอยู่
ไหนนะ
Marked a location.
อ๋ออ๋อไม่ต้องดูอยู่ดูอยู่
ดูไว้นะ
ดูไว้นะ
โฟกัสฝั่ง
โฟกัสฝั่งกู
มาเตรียมยิงก่อน เหมือนทาง
ตรงนี้
เราเลงอะเบียร์ไอเอิญ
เฮียกูเปิดนะเนี่ย
ที่อยู่ของมันอยู่
มันมีที่อยู่อยู่พี่มันเอารถทำบังเกอร์กันอยู่ผมว่ามันยังไม่
หัวขับรถมาแล้วนะ
เออบนหัวได้ยินเสียง
ผมได้ยินเสียง
กูเปิดฝั่งมึงนะเนี่ยก็
เออ
เล่นไม่ได้นะ
อ้อมหมดเลยวะ
ตายตายตาย ไอไอตรงซ้ายตายแล้วตัวไอรถเพื่อนมาพี่โก้รถรถปักกี้
ตรงไหนเอิญ
ตรงไหน
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
จะน็อก
น็อกน็อกน็อก
ปิดให้ปิดให้ปิดให้ ไอที่บนเขา
มีคนมาชิดกู
พี่จำชื่อได้
มีคนมาชิดกู
ตรงไหนพี่ดิ
หน้ากูเลยหน้ากูเลย อยู่ข้างๆกำแพงกูเลย
โอเคพี่โก้ยิงฟรีนะ
เคเล่นไปนะกูกูไม่ได้หันไปโฟกัส
ต้องมุมนี้
น็อกน็อกน็อก
มึงไม่บอกมุมเพื่อนมาดิ
ไอ้เฮียกูบอกไม่ได้ไอเบียร์ไอเบียร์ก็อยู่ข้างกู
ไม่คำว่าหน้าพี่อะคือแม่งมีหลายทางเว้ยพี่โก้พี่ดิ
ไม่กูบอกว่าแล้วมันชิดกำแพงกูเลย
กำแพงที่มันเป็นหน้าจุด ข้างบนจะมาแล้วพี่ดิ
รถมารถมา
เออข้างบนต้องทิม
อยู่กลางทุ่งกันเต็ม
ไม่มันไม่ที่มันจอดอยู่ข้างบนอยู่
เออ วงไม่ได้อยู่กับมันไงมันต้องทิมเตรียมรับได้เลย จะขยับแล้ว
ขยับแล้ว
มันอ้อมขวา
ขยับอ้อมขวา
ตรงนี้เต็ม
น่าจะไอเวฟ
น่าจะไอเวฟ
บอสซ่าเนาะ
บอสซ่าเนาะ
ขอของหน่อยสิจ้า กูออกแล้วนะมุมกูแม่งไรประโยชน์มากตอนนี้ ใครขับมอเตอร์ไซค์มาชิดปะเนี่ย
โอ้โหเอ้ย
กูจะข้ามไปอยู่
สัตว์ยิงหลุดสะโคบ อย่าอย่าไม่ต้องข้ามพี่ตรงนี้ยิงฟรีมาปีนตรงผมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวพี่ปีนตรงนี้
ขยับบนหัวขยับขยับกันสบาย
ขยับกันสบาย
มันอ้อมไปมันอ้อมไปหมดเลย
ขวา
เห็นแล้ว
เฮ้ย
สวย
กูซ้ำให้ไม่ได้
หมด
พอมันหมดแล้ว
ไม่ไม่มันตายเลยมันตายเลย
โอเคโอเคผมขยับตรงนี้นะ
ขยับตรงนี้
กูขยับแล้วนะกูขยับแล้วเบียร์เบียร์ไปเล่นโกดังเบียร์ไปเล่นโกดัง
อ๋อเห็น
ไม่มุมผมเล่นสวยกว่าพี่ดิ
อ่าอ่ามึงมึงเล่นตรงนั้นไปเลยเดี๋ยวกูเล่นโกดัง
ไอ้บักกี้แม่งแหกไปเลยว่ะ
ขยับมาแล้ว ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้ย
พี่รถมาชนหน้าผม
โอ้กูน็อกว่ะ
โอ้โหเข้าหัวมิด
อ๋อกูน็อกด้วย
อ๋อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
โดนซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวาหน้าหลังเลย
ก็ปล่อยเลยรอ
ก็ปล่อยรอเดี๋ยวผมคานไป
ผมคานไป
โทษเลยเฮีย
ก็รอรอ
ก็รอรอ
โทษเลยวะ
ไอ้กูงงเกิดอะไรขึ้น
พี่โก้เข้าในช่อง
ไม่รู้ว่ามุมมุมมุมกูอ่ะคือไม่ไม่ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยกูกระโดดออกมาผิดเอง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุป
นี่กูยิง
รอรอรอให้รอ
มัน ไม่อยู่ไม่ครบมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่ง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยมันมันล้มอยู่เบียร์เดี๋ยวเดี๋ยวได้
มึงชุบอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกลางทุ่งก็ช่วยพี่ยิงพี่เข้าไปเล่นบ้านผมมาพี่โก้บ้านผมอยู่ในวง
อยู่ในวงอยู่พี่
ปาไปเลยพี่หลัง
มันอยู่หลังกำแพงมันอยู่หลังกำแพง
นั่นแหละ
นั่นแหละ ซ้ายหน่อยโก้
ผมข้ามไปบ้านนี้นะโคเบียร์หน่อย
ขวานิดนึงมันจะมีรถอยู่เห็นเห็นตรงควันขึ้นปะ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยพวกมึงต่างคนต่างเล่นแล้วนะมันเหลืออยู่สามคนเหลืออยู่สามคน
เหลือมิดเหลือมิด เดี๋ยวกูเคลียร์ขวาก่อนแล้วกันเบียร์
ระวังขวาคานมาคนนึงนะ
เราต้องเดินอ่ะเฮียอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาเดิน
ไม่
รอตั้ง
เราอยู่ในวง
เราอยู่ในวง
พี่โก้ปิดซ้ายโกดังฟังเสียงซ้ายโกดังให้ผมหน่อย
ใช่ เราอยู่เฉยๆรอยิง
ซ้ายซ้ายจะมาซ้ายจะมา
โอเค
แต่ยังไม่มาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจัดการเอง ถ้ากูแพ้ก็คือกูแพ้
โอเค มันสมมติปิด
ขวามา
ขวามาสอง
ขวามาสอง
มันมันวิ่งออกขวามันวิ่งออกขวา
ขวามาสอง แสดงว่าไอ้ จะชิดแล้ว
มันจะทำขวา
โก้ปาเน็ตไป
มาสองนะพี่โก้ขยับมาสอง
พี่โก้ไปเน็ตไป ผมว่าต้องอาจจะ
มาสองพี่โก้ขวามาสอง
ขวามาเต็ม
เออเออเออรอ
เออเนี่ยเนี่ย
ขวาสอง
สวยพี่โก้
สวยโก้พอก่อนพอก่อน
มันอยู่
เจ็บเจ็บแล้วพี่
พี่โก้พี่เล่นคนเดียวนะ
พอโก้ไป
แป๊บนึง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 
ปั๊มยาอยู่เบียร์ปั๊มยาไปเลย
ผมยิงไปแล้วพี่มันควัน
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โอ้พี่ฝั่งผมมันมองไม่เห็น
มัน
มันโดนสโมกปิด
ไอเบียร์